เอาจริงๆมันเป็นเรื่องผัวผัวเมียเมีย
อืม
ซึ่งก็เป็นข่าวได้แหละเพราะว่าผัวมีเซนส์เหมือนเมียที่มีเซนส์ว่าผัวนอกใจอ่ะ เหมือนกันเลยผัวมีเซนส์ว่าเมียดูแปลกๆนะกลับบ้านก่อนเวลาดีกว่า กลับไปปุ๊บไปเจอผู้ชายอยู่ในห้องกับเมีย
อุ้ย
โมโหเลยเลือดขึ้นหน้าถามว่าเฮ้ยเอ็งมาทำอะไร มาซักผ้า
มาซักผ้าเฉยๆนะ
ผู้ชายบอกมาซักผ้าแล้วหลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรโอ้โหแน่นอนว่าตะลุมบอลนะคะผัวเอาเรื่องถึงที่สุดเหมือนกันค่ะ
เบิ่งไว้โลดไม่ยิ่งอยู่สัวนี่ สัวซ้ำผู้ชายเขาห้อง นี่คือกัน มึงก็สัวแท้ ฮะ มึงก็กล้าว่ากูถามมึงเบิ่ง มึงอยากดังมันบ่ โอ้สัวดีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง มึงก็กล้าเข้ามากูถามเบิ่งมึงมึงกันจักรอบ มึงได้หรือบ่ได้มึงเมาดีๆก่อนน้องกูสิมาเหยียบมึง มึงเมาดีๆมึงก็กล้ามา มึงก็หูว่ามันมีผัว
โอ้ก็ด่าไม่เลี้ยงเลยนะถ่ายคลิปเป็นหลักฐานด้วยในเบียร์หนุ่มอุบลค่ะ เลือดขึ้นหน้าเลยนะคะหลังจากที่รู้สึกเมียผิดปกตินะคะคือกลับบ้านปกติก็จะเป็นเวลาเดิมๆใช่ไหมคะวันนี้กลับเร็วกว่าเวลาค่ะ แล้วก็จับได้เลยนะคะคือโอเคใส่เสื้อผ้าทั้งคู่ยังไม่มีอะไรที่แบบโจ๊ะผึมพรึมนะ แต่ก็ประเมินได้ว่าหญิงชั่วชายเลวตามที่เขาพูดในคลิปนะคะเราพูดตามเขานะทีนี้ในเบียร์ฟิลขาดมากๆเลยอะค่ะแล้วก็เลยเอาคลิปนี้ส่งเพจดังก็คือเจ๊ม้อยวีพลัสนะคะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเกิดขึ้นในหอพักที่อุบลราชธานี คือแฟนสาวก็ไม่พอใจแชทหาในเบียร์เหมือนกันบอกว่าลบคลิปเดี๋ยวนี้เลยนะมาประจานอะไรฉันเพราะว่าเห็นหน้าเห็นโลโก้บริษัทบนเสื้อหมดเลยถ้าไม่ลบจะไปแจ้งความเพราะว่าฝั่งเธอเสียหายและฝั่งผู้หญิงก็พิมพ์บอกว่าถ้าฝ่ายชายใช้โซเชียลทำร้ายเธอเธอจะใช้กฎหมายตอบโต้เหมือนกันให้ติดคุกให้เสียตังค์เลยคือผัวเมียนี่ซัดกันเองแล้วนะคะ ทีมข่าวก็ไปคุยกับเบียร์ค่ะบอกว่าวันนั้นวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมปกติแล้วจะเลิกงานสี่ห้าทุ่มวันนั้นกลับบ้านสักทุ่มกว่าๆอ่าก็สังหรณ์ใจอ่ะ รู้สึกแปลกๆอ่ะรีบกลับเข้าหอเลยค่ะไปเจอหมวกกันน็อกปริศนาอยู่หน้ารถแฟน ตอนแรกคิดอ่าเพื่อนร่วมงานมาเที่ยวห้องละมั้ง
อืม
เคาะประตูด้วยนะเคาะประตูด้วย รอนานมากสิบนาทีกว่าจะเปิดค่ะแถมยังปลดล็อกประตูสองชั้นซึ่งผิดปกติมากพอเปิดเข้าไปแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเพราะว่ามีผู้ชายคนในคลิปเนี่ยแหละค่ะยืนอยู่ในห้องด้วยถามว่าเข้ามาทำไมเห็นรอยเปื้อนแปลกๆบนที่นอนด้วยนะเค้นถามว่ามีอะไรกันหรือยัง ฝ่ายชายก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่ตอบจนกระทั่งซักไปซักมาบอกมาซักผ้า
โอ้นี่ไงนี่คือน่าจะเป็นคราบบนที่นอนใช่ป่ะ
อืม
เป็นคราบอะไร เออ อ๋อทีมงานบอกว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มมันเลอะเหรอ
บ้าน้ำยาอะไรสีนี้
อ๋อ
แหมเป็นคราบฝังลึกเชียว
เออ
เอออ่ะเป็นคุณปิ๊กอะคุณปิ๊กคุณประเมินว่ายังไง
เป็นวงเชียว เออเป็นวงเชียวไม่รู้อาจจะซื้อแบบลูกชิ้นมากินแล้วน้ำจิ้มมันหกเปล่า
อะไรหยดใช่ไหม
เออ
อืมคือเขาว่าโมโหจริงโกรธมากเลยก็ต่อยกับอีกคนนึงอะนะคือต่อยกันอะ ไม่ได้ต่อยฝ่ายเดียวก็สู้กันนะคะเพื่อสั่งสอน สิ่งหนึ่งก็คือบอกว่าไม่ใช่หน้าที่จะมาซักผ้าอะไรกลางคืนแบบนี้ เอาจริงแฟนเขาตั้งแต่เกิดเรื่องก็เลิกกันไปแล้วนะคะย้ายออกตั้งแต่วันนั้นเลยทิ้งภาระค่าเช่าห้อง แปดพัน ไว้ให้เขาจ่ายตอนนี้ไม่มีเงินเลยค่ะเพราะว่าได้เงินเดือนก็โอนให้เขา เก้าพัน ตลอดเพื่อให้เขาไปจ่ายค่าห้องสภาพจิตใจตอนนี้คือกินไม่ได้นอนไม่หลับจากนั้นเบียร์ได้โทรไปคุยกับฝ่ายหญิงนะคะเพื่อให้มาเคลียร์เรื่องค่าเช่าห้องฝ่ายหญิงแสดงความไม่พอใจเรื่องที่คลิปถูกแชร์ในเพจดังไปแล้ว เบียร์เลยบอกให้ฝ่ายหญิงไปชี้แจงกับเพจเองเพราะว่าถ้าเป็นคลิปเต็มเอาจริงลบออกไปหมดแล้วเหลือแต่คลิปที่ถูกแชร์นะเพื่อความเป็นธรรมค่ะผู้ชายที่อยู่ในห้องเดียวกันกับฝ่ายหญิงทีมข่าวก็ไปคุยกับเขาเหมือนกันที่บอกมาซักผ้าน่ะ ฝั่งผู้ชายยอมรับว่ารู้จักกับผู้หญิงได้เดือนหนึ่งทำงานที่เดียวกันและรู้ว่าเขาอยู่กับผู้ชายแต่ฝ่ายหญิงบอกว่าอยู่กันเฉยๆไม่ได้เป็นแฟน แน่ๆจากนั้นเขาก็เริ่มคุยกันพอรู้สึกดีต่อกันอันแน่แปลว่ายอมรับว่ารู้สึกดี
อ่า อืม
ส่วนเหตุการณ์วันนั้นก็ยืนยันไม่ได้มีอะไรกันจริงๆก็ยอมรับว่าตนจะให้ฝ่ายหญิงไปส่งที่บ้านแต่ฝ่ายหญิงขอแวะซักผ้า
อ๋อ
อันแน่
เลยช่วยซักผ้าซะเลย
อะอันแน่รอยเปื้อนนี้
ซักแห้งเปล่าอ่ะ
ซักแห้งเป็นยังไงอ่ะ คุณติ๊ก
คือซักแห้งหรือซักเปียก
คุณเปิดมาแล้วคุณต้องอธิบายด้วยซักแห้งซักเปียกต่างกันยังไงมีน้ำเข้ามาปนเปื้อนอ่ะเหรอ
โอ้ เออผมผมก็แบบว่าคือจินตนาการคิดแบบในแง่บวกจริงๆนะว่าเขา
นี่คุณบวกแล้วเหรอ
กำลังช่วยซักผ้ากันอยู่เออปั่นเลยอ่ะเออ
เอ อ <laughs> ปั่นมือเนาะ
อืม
เออไม่น่าจะมีเครื่องซักผ้าอืมเอาเป็นว่าสามคนสรุปแล้วนะเหมือนตาผู้ชายที่ซักผ้าเนี่ย <laughs> บอกว่าสามคนได้คุยกันแล้วเคลียร์กันลงตัวแล้วโดยเฉพาะเรื่องค่าเช่าห้องส่วนความสัมพันธ์ระหว่างเขากับผู้หญิงคนนั้นรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ยังไง
กลับไปคบกันต่อ
เฮ้ย
เลิกกับผัวแล้วไง
อ๋อ
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาตามนี้นะ เราก็ไม่ได้อยากยุ่งอะไรมากนะแต่เอาจริงเหรอ
อืม
ไม่มีเหตุการณ์อะไรบานปลายไปกว่านี้หรอกเนาะ
อืม